ในการปั๊ม amber แบบต่อเนื่องให้กับน้องๆ บางคนที่ยังไม่รู้นะครับน้องๆหลักที่พี่เลือกทำนะครับเป็น
Quest
quest จับเจ้ากอริลลาตัวนี้นะครับดังนั้นนะครับที่หนึ่ง
หลัก step
quest หลักที่น้องจะเอามาใช้เป็น quest ปั๊มนั้นน่ะเป็น quest อะไรน้องต้องจำให้ได้นะครับส่วน quest หลักของพี่ก็คือ quest จับเจ้ากอริลลาตัวนี้นั่นเอง แล้วน้องก็เปลี่ยนวันที่เลยครับพอเห็น quest ขึ้นแบบนี้นะครับให้มันอยู่หน้านี้นะ พอพี่ทำกด start quest ในวันที่ สิบเอ็ด แล้วพี่ก็กลับไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด เหมือนเดิมนะครับ เพื่อส่ง quest นะครับในวันที่ ยี่สิบเจ็ด แบบนี้นะ เห็นปะพี่ก็ยังได้ สิบห้า amber นะครับคือสำคัญเลยนะครับน้องต้องทำต่อเนื่องทุกวันนะไม่ว่าน้องจะเล่นเกมไปเนี่ยเล่นเล่นในเกมไปเนี่ยเล่นไปกี่วันก็ไม่รู้อ่ะแล้วแต่น้องอ่ะเล่นไปกี่วันก็แล้วแต่นะครับ เวลาน้องจะปั๊มน้องก็แค่ไปเปลี่ยนวันที่นะครับน้องก็จะสามารถกลับมาปั๊ม ได้อีกนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยกลับมาปั๊ม ก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับในเกม Ark Mobile ในโหมด Hardcore ระดับ Brutal อี พี นี้นะครับก็จะเป็น อี พี พิเศษนะครับเป็น อี พี แทรกซ้อนนะครับที่จะมานะครับไขปริศนาหรือว่าชี้แจงนะครับ ในการปั๊ม amber แบบต่อเนื่องให้กับน้องๆบางคนที่ยังไม่รู้นะครับน้องๆก็สำหรับน้องๆนะครับที่เม้นบอกพี่ว่าเกิดปัญหานะครับเวลาปั๊ม amber แล้วมันไม่ได้แบบเป็นการปั๊มแบบต่อเนื่องนะครับเดี๋ยววันนี้พี่ก็จะมาแนะนำ เทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับก็ นี่เลยคู่หูของพี่นะครับคือกอริลลาตัวนี้นะครับถามว่าเอาไว้ทำอะไรตัวนี้นะครับพี่จะเอาไว้เป็นตัวรับ quest รายวันนั่นเองเพราะว่า quest รายวันของพี่นะครับ quest หลักที่พี่เลือกทำนะครับเป็น quest จับเจ้ากอริลลาตัวนี้นะครับดังนั้นนะครับพี่จะต้องเอาน้องมาด้วยนะครับเวลาปั๊ม amber นะครับก็ขั้นแรกนะครับเวลาน้องปั๊มอ่ะ หนึ่ง step ที่หนึ่งเลยนะครับน้องต้องมี quest ที่ น้องจะทำก่อนหนึ่ง quest นะครับน้องต้องจำให้ได้เลย quest อะไรก็ได้ไอ้นี่เดินเสียงดัง อืมโอเค <laughs> น้องต้องจำให้ได้นะครับว่า quest หลักนะครับ ที่น้องจะเป็นเอามาใช้นะครับ quest หลัก step ที่หนึ่ง quest หลักที่น้องจะเอามาใช้เป็น quest ปั๊มนั้นน่ะเป็น quest อะไรน้องต้องจำให้ได้นะครับส่วน quest หลักของพี่ก็คือ quest จับเจ้า กอริลลาตัวนี้นั่นเอง มันจะเป็นอย่างนี้นะครับก็เดี๋ยวให้ดูเลยวันนี้นะครับน้องๆเป็นวันที่ ยี่สิบเก้านะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ วันนี้นะครับเป็นวันปัจจุบันเลยแต่ไอ้ quest กอริลลาของพี่เนี่ยมันอยู่ในวันที่ พี่ขอเช็คก่อนนะครับ พี่ก็จำไม่ได้เดี๋ยวให้ดู อยู่ในวันที่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นะครับสิบเอ็ดกุมภาพันธ์ แล้วพี่ก็ปั๊มมาเรื่อยๆนะครับจนมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา น้องต้องจำดีๆนะครับของพี่เนี่ย quest จับกอริลลาอยู่วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์นะครับปีหกเจ็ด ส่วน quest ที่พี่ทำมาเรื่อยๆนะครับพี่ทำมาถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด มิถุนา ดังนั้นนะครับถ้าเราจะทำ เราจะต้องเปลี่ยนไปวันที่ยี่สิบเจ็ดมิถุนาปีหกเจ็ด พี่ก็เปลี่ยนวันที่เลย ข้ามปีกันเลยทีเดียว นี่นะ มิถุนา วันที่ยี่สิบเจ็ดถูกปะ มิถุนาวันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับจากรูปที่พี่ดูเมื่อตะกี้นะที่พี่ทำค้างไว้นะครับ อ่านี่วันที่ยี่สิบเจ็ดนะครับพอพี่ปรับวันที่มาถึงวันนี้แล้วนะครับเพราะว่าเราทำวันที่ยี่สิบหกไปแล้วถูกปะ อ่าเราปรับมาวันที่ยี่สิบเจ็ดรอเข้าเกมเลยครับ พอเข้าเกมมาปุ๊บมาดูกันว่ามี quest ขึ้นไหมอ่าเห็นปะ น้องๆมันมี quest ขึ้นเห็นปะ quest รายวันนะครับอยู่ตรงนี้เลย แล้วน้องก็เปลี่ยนวันที่เลยครับพอเห็น quest ขึ้นแบบนี้นะครับให้มันอยู่หน้านี้นะ กลับไปที่วันที่เลยครับ ปึ๊บ แล้วก็เปลี่ยนไปวันที่สิบเอ็ด กุมภาวันที่สิบเอ็ดกุมภาเนี้ยของพี่อ่ะ แล้วก็มากดสตาร์ท ดูเห็นปะวันที่สิบเอ็ดกุมภาพี่มันจะเป็นจับเจ้ากอริลลานะครับ พอพี่ทำกด start quest ในวันที่สิบเอ็ดแล้วพี่ก็กลับไปวันที่ ยี่สิบเจ็ดเหมือนเดิมนะครับ เดือนไหนวะ <laughs> เดือนนี้มิถุนายนนะครับนี่วันที่ยี่สิบเจ็ดเนี่ยต้องต้องจำดีๆห้ามลืมเลยนะ มาวันที่ยี่สิบเจ็ด แล้วเราก็ กลับไปที่ในเกม เพื่อส่ง quest นะครับในวันที่ยี่สิบเจ็ดแบบนี้นะ เห็นปะพี่ก็ยังได้สิบห้า amber นะครับคือสำคัญเลยนะครับน้องต้องทำต่อเนื่องทุกวันนะ วันต่อไปก็วันที่ยี่สิบแปด คือน้องต้องทำทุกวันนะวันที่ยี่สิบแปด ปุ๊บน้องก็กลับมาหน้าเกม แล้วก็กดนี่เห็นปะมี quest ขึ้นวันที่ยี่สิบแปดแล้ว น้องอย่าเพิ่งรับ quest นะ กลับไปรับ quest วันที่สิบเอ็ดกุมภาพันธ์เหมือนเดิมเพื่อเอา quest จับกอริลลา เพราะว่าวันนี้มันเป็น quest จับเจ้ากอริลลา นี่เราก็จะได้ quest เดิมนะครับ แต่เรายังไม่ส่งนะครับเราก็ไปส่งวันเดิมครับ วันที่ยี่สิบแปดมิถุนา แล้วกลับเข้ามาที่หน้าเกม อ่าแล้วก็ส่ง quest ในวันที่ยี่สิบแปด น้องก็จะยังได้สิบห้า amber นะครับทำไปแบบนี้เรื่อยๆนะมันก็จะคูณไปเรื่อยๆนะ ต่อไป วันที่ยี่สิบเก้า เพราะวันที่ยี่สิบแปดทำไปแล้วใช่ปะ วันที่ยี่สิบเก้า เห็นปะมี quest รายวันขึ้นแล้ว แล้วก็ไปเปลี่ยน เป็นวันที่สิบเอ็ดเหมือนเดิมเพื่อรับ quest กอริลลา นี่นะครับน้องทำแบบเนี้ยชึบกดสตาร์ท ไม่ส่งไปส่งวันที่ยี่สิบเก้าเหมือนเดิม ยี่สิบเก้ามิถุนาชึบ ชึบ ไล่ไปเรื่อยๆห้ามผิดวันเลยนะส่ง นี่ไง แบบนี้เลยนะครับน้องๆเห็นปะ คือมันจะได้เรื่อยๆนะเนี่ยเวลาทำไปแล้วมันก็จะไม่ขึ้นแล้วเห็นปะ quest รายวันจะไม่มีนะเพราะวันที่ยี่สิบเก้าเราทำไปแล้วนะเหมือนเดิม ทำไล่ต่อไปห้ามลืมวันนะห้ามลืมเด็ดขาดเลยนะน้องๆห้ามลืมเลยนะถ้าน้องลืมวันเมื่อไหร่มันจะกลับไปที่สอง amber เหมือนเดิมนะ วันที่สามสิบ อ่ะ quest มาแล้วนะวันที่สามสิบ quest ขึ้นปุ๊บ ให้มันอยู่หน้าเดิมนะครับหน้าเกมให้เป็นหน้าเกมแบบเมื่อกี้นะ ปึ๊บ มารับ quest วันที่สิบเอ็ดซะ นี่กดสตาร์ท อย่าเพิ่งหันไปมองลิงนะ ปึ๊บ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  สามสิบ นี่ แบบนี้เลยต้องส่งวันที่สามสิบเท่านั้นนะ ถ้าน้องหลงวันเมื่อไหร่ รับรองว่า amber น้องก็จะ หายไปเริ่มใหม่หมดเลยนะครับน้องๆดังนั้น ทำไปเรื่อยๆนะครับต่อไปก็วันที่หนึ่งกรกฎาคม รับ quest วันที่หนึ่ง เปิดเขาเรียกว่า เปิด quest วันที่หนึ่ง หุยสามร้อยสามหกเลยอานสไปโนเปิด quest วันที่หนึ่ง เห็นไหมวันที่หนึ่ง quest ขึ้น วันที่หนึ่ง quest ขึ้น วันที่หนึ่ง quest ขึ้นแล้วนะครับ แต่กดรับวันที่สิบเอ็ดกุมภาอันนี้คือของพี่นะของน้องจะวันไหนไม่รู้นะแต่ของพี่วันนี้ แล้วก็กลับ ไปส่งวันที่หนึ่งใหม่ ทำไล่ยาวไปเลย ชึบ อีกสิบห้า amber อ่าต่อไปวันที่สอง สอง เปิดหน้า quest ปึ๊บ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 มารับวันที่สิบเอ็ด ชึบ กลับไปส่งวันที่สอง ชึบ รับไปสิบห้า amber มาเปิด quest วันที่สาม แล้วก็ ไป start quest วันที่สิบเอ็ดเหมือนเดิม นี่ มา start quest วันที่สิบเอ็ดเหมือนเดิม แล้วก็ไปส่งวันที่สาม เหมือนเช่นเคย จึ๊บ เอาส่งผิดเรียบร้อยนี่แหละเห็นปะน้องถ้าส่งผิดวันเรียบร้อยเห็นไหม <laughs> ถ้าส่งผิดวันคราวนี้ต้องเริ่มตั้งแต่สอง สามแต่ไม่เป็นไรอันนี้พี่ save ไปแล้วไงอันนี้พี่มาทำให้ดูนะครับเนี่ยถ้าเกิดจำวันผิดก็จะเป็นแบบนี้เลยเนี่ยคือจำวันผิดไง อันนี้พี่จำวันผิดนะครับมันต้องเดือนอะไรวะ พฤษภามิถุนาอ๋อมันต้องเป็นเดือนกรกฎาเห็นไหม มันต้องเป็นเดือนกรกฎาเมื่อกี้พี่ไปส่งเดือนอะไรส่งเดือนมิถุนาก็เจ๊งดิ <laughs> นี่ไงพี่ต้องรีใหม่นะครับเพราะว่าพี่ save ไปแล้วนะถามว่าพี่รียังไงเอามาดู เนี่ยเห็นปะเราส่งผิดปุ๊บมันเหลือสอง amber แล้วใช่ไหมเมื่อกี้ เหลือสอง amber ปุ๊บ พี่รีเลยนะครับรีย้อนกลับไป เพราะเมื่อกี้เราส่งผิดวันใช่ปะแต่พี่ save ไปแล้วไง ก่อนหน้านี้พี่ save ไปแล้วไงครับกดรี รีกลับไปก่อน ย้ำนะครับสำคัญคือเราต้อง save ไว้เสมอนะ ฟึบโอเคพี่รีกลับมานะ แล้วก็ ไปเริ่ม quest ในวันที่ เท่าไหร่ยี่สิบเจ็ดปะ ยี่สิบเจ็ดมิถุนากรกฎาใช่ยี่สิบเจ็ด โอเค ถ้าพี่จำไม่ผิดวันที่ยี่สิบเจ็ดมั้ง เดี๋ยวดูวันที่ยี่สิบเจ็ดก็มี quest โผล่ปะ นี่เห็นปะ มาเริ่มใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ดเพราะพี่ save ไว้นะครับอย่างที่บอกเรา save ก่อนจะทำจะได้เปรียบนะครับเราก็มาเริ่มใหม่วันที่ยี่สิบเจ็ด โอเคนี่ยี่สิบเจ็ด quest ขึ้นแล้ว แล้วก็ไปรับเหมือนเดิมนะครับวันที่ สิบเอ็ด เพื่อเอา quest กอริลลา จึ๊บกด start quest กอริลลาขึ้นมาปั๊บ กลับไปวันที่ยี่สิบเจ็ดใหม่ยี่สิบเจ็ดเดือนอะไรว่าลืมอีกแล้ว <laughs> ห้ามลืมนะครับน้องๆสำคัญคือห้ามลืมนะถ้าท่านผู้ชมลืมเมื่อไหร่ละเจ๊งนี่ส่ง quest กอริลลา นี่ก็ยังได้สิบห้าอยู่ก็เหมือนเดิมครับไล่ไปเรื่อยๆ ต่อไปก็เหมือนเดิม ก่อนจะทำนะครับเน้นให้น้องๆนะครับ save นะครับเริ่มที่ยี่สิบแปดไหม นี่นะครับ quest ไม่ขึ้นก็กดออกแล้วกดใหม่เห็นปะ quest มาแล้วนะครับ quest วันที่ยี่สิบแปดเนาะ วันที่ยี่สิบแปดส่งเดือนกุมภาโอเค มารับเหมือนเดิมนะครับรับเดือนกุมภาวันที่สิบเอ็ดเพื่อให้เป็น quest กอริลลา แล้วก็กดส่งวันที่ยี่สิบแปดเดือนอะไรว่าลืมอีกแล้วเดือนมิถุนาเนี่ยสำคัญคือห้ามลืมนะครับแต่เวลาพี่ทำคลิปไปแล้วพี่พูดไปพี่ก็มักจะลืมไง <laughs> ก็จะแบบนี้เลยนะครับน้องๆเนี่ยเห็นปะทำแบบนี้เลยยี่สิบแปดไล่ไปเหมือนเดิมครับไล่ยี่สิบแปดทำแล้วก็ไปต่อที่ยี่สิบเก้าไล่ไปเรื่อยๆครับ นี่ยี่สิบเก้าโอ้ยได้ยาคูณสิบ ยี่สิบเก้าปึ๊บ ต่อไปก็ปับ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  มาสตาร์ทวันที่สิบเอ็ดเมื่อกี้เท่าไหร่วะลืมอีกแล้วยี่สิบเก้า ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้ายี่สิบเก้าสตาร์ทแล้วไปวันที่ยี่สิบเก้าเดือนอะไรวะลืมอีกแล้วเดือน เดือนมิถุนาเออเอาเอาเข้าไปนี่นะครับน้องๆส่งปึ๊บ นี่ไง ก็จะแบบนี้เลยนะครับเรื่อยๆวนไปอยู่อย่างเงี้ยน้องๆพอน้องทำแบบเลิกเนี่ยพอเลิกปั๊มแล้วตอนเนี้ยน้องแบบเฮ้ยเลิกปั๊มแล้วพอเลิกปั๊มนะครับให้น้องเปิดสองจอแบบนี้ อ่าน้องจะได้เห็นนะครับว่าเออตอนเนี้ยปั๊มมาถึงวันที่ยี่สิบเก้าเดือนมิถุนาแล้วนะกดแคปหน้าจอไว้เลยครับ นี่แคปไว้เลยเอาไว้ดู เอาไว้ดูนะครับพอน้องจะปั๊มใหม่น้องก็เปิดขึ้นมานี่อ๋อปั๊มถึงวันที่ยี่สิบเก้าน้องก็ไปเปลี่ยนวันที่ให้เป็นวันที่นี้พศนี้เดือนนี้แล้วน้องก็ปั๊มต่อรัวๆเลยครับ คราวนี้น้องก็ปั๊มต่อรัวๆแล้วก็สำคัญคืออย่างที่บอกครับปั๊มเสร็จแล้ว พอหยุดปั๊ม ให้ทำการ save เลยนะครับพอหยุดปั๊มปุ๊บก็ save แบบนี้น้องๆเท่านี้นะครับน้องจะไปเริ่มใหม่ ได้เลยนะครับพร้อมกับรับ สิบห้า แอมป์ ยี่สิบ แอมป์ สามสิบ แอมป์ แล้วแต่ระยะเวลาที่น้องทำมานะครับว่านานแค่ไหนเนาะแบบนี้เลยนะครับแล้วพี่ก็เหมือนเดิมกลับไปเปลี่ยนวันที่ให้มันเป็นเดือนปกติ คือเดือนอะไรอีกแล้ว สิงหา กันกรกฎาวันที่ยี่สิบเก้านะครับวันนี้นะครับนี่เลยเท่านี้นะครับก็อยู่กับปัจจุบันของเราและ อ่าวันที่ก็กลับมาเป็นปัจจุบัน quest ก็ทำไม่ได้แล้วเพราะช่วงนี้คือพี่ทำไปแล้วไงเห็นปะ นี่เลยนะครับง่ายๆแบบนี้เลยนะครับเวลาน้องจะทำก็แค่ไปเปลี่ยนวันที่ใหม่เหมือนเดิมนะแล้วก็ทำเริ่มตั้งแต่ที่เรา save ไว้นะครับเท่านี้นะครับไม่ว่าน้องจะเล่นเกมไปเนี่ยเล่นเล่นในเกมไปเนี่ยเล่นไปกี่วันก็ไม่รู้อ่ะแล้วแต่น้องอ่ะเล่นไปกี่วันก็แล้วแต่นะครับ เวลาน้องจะปั๊มน้องก็แค่ไปเปลี่ยนวันที่นะครับน้องก็จะสามารถกลับมาปั๊ม ได้อีกนะครับโดยที่ไม่ต้องกังวลอะไรเลยกลับมาปั๊มได้อีกเรื่อยๆเลยนะครับเพียงแค่ไปเปลี่ยนวันที่ให้ต่อเนื่องจากที่เราเคยปั๊มไว้นะครับเท่านี้น้องก็สามารถปั๊มแอมเบอร์แบบ คูณแบบต่อเนื่องได้เลยนะครับท่านผู้ชมครับเอาละครับ อี พี นี้ก็มาแนะนำเพียงเท่านี้นะครับหวังว่าน้องๆจะได้ประโยชน์จากการ อธิบายตรงนี้ไปนะครับก็ขอบคุณน้องๆนะครับที่อยู่มาเป็นเพื่อนกันจนถึงทุกวันนี้นะครับขอบคุณและก็รักน้องๆมากๆเลยนะครับบ๊ายบายแล้วเจอกันน้องรักของพี่ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้มแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับปั๊มกันเยอะๆนะจะได้รวยๆมีแอมเบอร์ไว้ซื้อของกันเยอะๆมากมายเลย